คุณผู้ชมครับจุดสุดท้ายของชีวิตก็คือร่างอันไร้วิญญาณไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าแม้แต่สัตว์ก็ตามซึ่งบางคนเองเนี่ยอาจจะนำร่างนั้นไปอุทิศให้เป็นอาจารย์ใหญ่สัตว์เองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันวันนี้เจษฎาบอกต่อหาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมนะครับ นี่ฮะวันนี้ผมนัดคุณหมอศิริพงษ์ไว้ในห้องนี้ซึ่งเป็นห้องจัดแสดงกายวิภาคนะฮะเดี๋ยวคุณหมอคุณหมอสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณบอยสวัสดีครับ
คุณหมอฮะ
ครับ
ขออนุญาตถามหน่อยขอข้อมูลหน่อยปกติคนร่างกายเราเนี่ยเวลา
ครับ เสียชีวิตแล้ว
ที่เสียชีวิตไปเราสามารถเป็น
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่ได้แต่จริงๆแล้วสัตว์ที่สามารถนำมาเป็นอาจารย์ใหญ่ได้
ครับ ครับ
ที่นี่รับประเภทไหนบ้างครับคุณหมอ
เอ่อรับทุกชนิดเลยครับ มีบางอย่างเท่านั้นที่เราไม่รับก็คือโรคสัตว์สู่คน นะครับโดยเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้าอันนี้ต้องขอเอ่อไม่รับเพราะว่ามีอันตรายนะครับที่ติดต่อถึงถึงคนได้
อืม ครับ ครับอย่างสัตว์ที่เลี้ยงก็คือสุนัข
ครับ สุนัขเป็นหลักเลยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ฮะทาสแมวอ่า
แมว ครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ที่เหลือก็จะเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆ
คุณหมอครับจริงๆแล้วต่อปีเนี่ยนะฮะเรามีความต้องการ สัตว์ที่จะมาเป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยมากน้อยขนาดไหนฮะ
โมเดลหลักๆที่เราใช้ในการเรียนการสอนจะเป็นสุนัขกับแมวตอนนี้เนี่ยเราใช้สุนัขอยู่เดือนปีละนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบร่าง
ต่อปี
ต่อปีนะครับแมวเนี่ยก็จะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบร่าง
ครับ
ซึ่งณปัจจุบันถามว่าเพียงพอไหมยังยังมีความต้องการอยู่ครับเพราะว่าหลังจากที่เราใช้การเรียนการสอนทาง
อืม
กายวิภาคแล้วสัญญาศาสตร์แล้วนะครับมันก็จะมีบางอย่างที่ มีความจำเป็นที่ต้องใช้เพิ่ม
และอย่างนี้เวลาจะบริจาคขั้นตอนการบริจาคสมมุติถ้าเกิดน้องเสียชีวิตเสร็จปั๊บเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับคุณหมอ
ครับ ครับ ครับก็มีอย่างนี้ครับต้องเก็บร่างที่เสียชีวิตนะครับไว้ที่อุณหภูมิประมาณสี่องศาหรือว่าแช่น้ำแข็งไว้นะครับแล้วก็ภายใน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงควรจะนำมาบริจาคเพราะถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยมันก็จะมีการเสื่อมสลายของอวัยวะบางอย่างโดยเฉพาะพวก ลำไส้กระเพาะอาหารพวกนี้อาจจะเน่าหรือว่าเสียเร็ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รีบติดต่อนำส่ง
หลังจากที่เราใช้ร่างของน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
เราจะต้องมีการทำพิธงพิธีอะไรเหมือนอาจารย์ใหญ่ที่เป็นมนุษย์ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับก็เราจะมีงานฌาปนกิจอาจารย์ใหญ่นะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ คุณผู้ชมฮะทำให้ผมได้นึกถึงว่าอีกหนึ่งการบรรเทาความสูญเสียความเสียใจก็คือการนำร่างของน้องเนี่ยนะฮะมาเป็นอาจารย์ใหญ่ได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งบุญกุศลเช่นเดียวกัน
ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กนะครับผมขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับยินดีครับ
แล้วอย่างที่เขาเอามาให้พวกงูพวกงูเนี่ยฮะ มันสร้างใหญ่ขนาดนี้แหละครับคุณหมอ
ครับ ครับมามาเป็น